ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็มาทริปจักรยานนะครับที่หินพัดนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปที่หินพัดนะครับก็มาแวะที่สถานีรถไฟคีรีรัฐนิคม นะครับ อำเภอเดียวนะครับที่ว่ามีสถานีรถไฟออกจาก พุนพินนะครับมายังคีรีรัฐ นะครับ แล้วก็มาสุดทางที่สถานีเนี้ย นะครับ เนี่ยออกจากทุ่งโพ นะครับ มีสุดทางเลย นะครับสุดทางไม่มีที่ให้ไปแล้วนะครับ ครับทริปนี้เจอฝนอีกแล้วนะครับ หินพัดสุราษฎร์ธานี นะครับแต่ว่าช่วงนี้ระหว่างรอสมาชิกนะครับก็แวะมาที่โรงคั่วกาแฟบ้านกลางดงนะครับเดี๋ยวจะพาเดิน ชมบรรยากาศนะครับวันนี้ฝนตกนิดหนึ่ง ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับสบายเลยนะครับเดี๋ยวจะพาชมวิวจากมุมศาลาแล้วกัน นะครับ เป็น location ที่สวยนะครับเพราะว่ามี ลำธารนะครับ แล้วก็มี ระเบียงนะครับทำเป็นระเบียงไม้ นะครับ บรรยากาศถือว่าดีเลย นะครับ ขั้นต่อไปคือการร่อนกาแฟนะครับ
ค่ะ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อที่จะเอาเปลือกของเมล็ดกาแฟออกค่ะแล้วจะมีเปลือกลงไปด้านล่างอะ
น้องก็บอกดูครับ
จะได้จับสวยๆก่อน
ขั้นตอนออกกำลังกาย เดี๋ยวจะขึ้นลองขึ้นหินพัดดูนะครับ ถึงกว่าปีแล้ว โอ้โหสรุปชันจริงๆครับหินพัด นะครับน่าจะมากกว่า20 25 30นะครับ ขออนุญาตเข็นเหมือนทริปเดิมๆนะครับ เพราะว่ามาคนเดียวความฟิตไม่ถึง นะครับ ไม่แนะนำให้ฝืน มันต้องลุยหน่อย นะครับ ค่อนข้างชันเลยนะครับ เนินนี้ได้ประมาณ 30% นะครับชันมาก ตามคอนเซ็ปต์นะครับไม่ไหวอย่าฝืน นะครับ ชันจริง ชันกว่าโครงการจุฬาภรณ์เยอะนะครับเนินนี้ โชคดีเมื่อวานต้องวิ่งมานะครับ มาแล้วนะหินพัด ยังไม่ถึงนะครับ น่าจะอีกประมาณ500 เมตร ตอนนี้ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปยังหินพัด นะครับต้องเดินขึ้นบันไดอีกแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็มาถึงนะครับหินพัดนะครับมหัศจรรย์ นะครับ ของ สุราษฎร์ธานีนะครับ ผมว่ามันก็มหัศจรรย์จริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวลองเดินข้างๆก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นไป ฝนตกนะครับหมอกทั้งนั้น ครับ ก็พัฒนาไปเยอะ ก็สวยนะครับ วิวก็ใช้ได้นะครับตอนนี้ หมอก ตรงนี้ก็เป็นที่พัก นะครับไม่แน่ใจให้กางเต็นท์ไหม เดี๋ยวช็อตนี้เป็นช็อต360องศานะครับจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับวันนี้ฝนตกหนักเลยนะครับตั้งแต่เช้านะครับดูครับ หมอกนะครับมีหมอกเยอะมากนะครับวันนี้หมอกทั้งนั้นเลย นะครับฝั่งนี้ก็เป็นป่า นะครับ หมอกนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสถานที่เป็นหลังคานะครับไว้จัดกิจกรรมอะไรได้ ฝั่งนี้ก็หินพัดนะครับเนี่ยไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูที่ตั้งนะครับว่าหินมันตั้งอยู่ยังไง นะครับไปดูกัน อึดตรงนี้ขึ้นได้นะครับเราลำพางให้ขึ้นมานะครับ นี่ครับ จุดที่ตั้งหิน นะครับ แค่นี้ ครับ นะครับ เดี๋ยวฮะดูเดี๋ยวเดินดูหลายๆมุม จุดหินนะครับ มันก็ เฉียงเฉียงนิดนึง นะครับน้ำหนักหินก็ มันก็อธิบายยากนะครับมันน่าจะสมดุลแหละนะครับมันจะไม่ล้ม นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็เป็นขาลงนะครับเป็นลงยาวๆเลยนะครับซึ่งเบรกหลังก็ค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่ตอนนี้ผมก็จะ safe สุดๆนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงไหนไม่ไหวจะลงรุนทันทีนะครับ ความชันระดับ 20-30% นะครับในฝนตกๆนะครับถนนที่มีตะไคร่นี้บอกเลยว่า safe ให้มากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะลงแบบ safe เลยนะครับจะไล่เลขไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านไร่ดวงกมลนะครับคีรีรัตน์นะครับก็ เป็นร้านอาหารที่พักนะครับที่อยู่ในสวนปาล์มนะครับออกแบบได้สวยมาก นะครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับบรรยากาศดีมาก ครับป่าไผ่ วันนี้ก็ง่ายๆนะครับหมูทอดเครื่องแกงไข่เจียว นะครับ ป๋าเหน่งบอกรสชาติอร่อยเลยครับป๋า
อร่อยมากครับอร่อยมาก ต้องแวะมาลองให้ได้นะครับ
ว่าไม่พูดอะไรนะครับกินอย่างเดียวคนนี้ครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับขับรถก็ไม่ได้ขับอะไร
ออกแบบสวยนะครับตรงนี้ชอบมากนะครับมา ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำสิงขรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมโบราณสถานนะครับ ในบริเวณ อำเภอคีรีรัฐนิคม ตอนนี้ฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าที่ร่มก่อน นะครับ นี่เราก็จะขึ้นเข้าถ้ำกันแล้วนะครับ ออกจากช่องแสงออกจากถ้ำนะครับเราก็เจอช่องแสง นะครับ เป็น ช่องที่ทะลุจากภูเขาลงมา แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ นะครับ มีต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้น ทะลุขึ้นไป